กองทัพไทยเองเปิดเผยตัวเลขอย่างเป็นทางการว่ามีนายทหารนะคะชั้นนายพลจำนวน 2,230 นายที่เข้าเฝ้าถวายสัตย์ปฏิญาณ และจากนั้นค่ะในปี 65 ราชกิจจาเองก็ประกาศจำนวนนายพลในราชกิจจานะคะเปิดเผยชื่อทหารอีกจำนวน 530 นาย และในปี 66 ก็มีนายพลใหม่เพิ่มอีก 524 นายค่ะ และดิฉันจะขอพาทุกท่านค่ะไปทัวร์อาณาจักรธุรกิจของกองทัพขุมทรัพย์ทหารเส้นทางเศรษฐีของนายพลไปด้วยกันค่ะ เส้นทางที่1นะคะขุมสมบัติที่1คือที่ราชพัสดุที่อยู่ในความดูแลของกองทัพและรายได้จากการทำธุรกิจที่เกิดจากสวัสดิการเชิงพาณิชย์ของกองทัพ ท่านประธานคะถ้าจะเปิดเส้นทางพี่เบิ้มยักษ์ใหญ่อย่างเจ้าพ่ออสังหาระดับโลกตัวจริงก็ต้องบอกว่าคนที่ครอบครองที่ดินจำนวนนับล้านไร่จะเป็นใครไปไม่ได้เขาคือกองทัพไทยหน่วยงานที่มีที่ดินครอบครองกระจายอยู่ทั่วประเทศเต็มไปหมดค่ะ สิ่งที่น่าสนใจคือที่ดินราชพัสดุที่อยู่ในความดูแลของกรมธนารักษ์ที่มีมากกว่า 12.5 ล้านไร่เนี่ยค่ะทั่วประเทศกองทัพ3เหล่าทัพ ได้ครอบครองไว้จำนวนเกือบ 7.5 ล้านไร่ และสิ่งที่น่าตกใจค่ะท่านประธานก็คือประชาชนในประเทศนี้กี่คนกันที่จะทราบว่ากองทัพมีปั๊มน้ำมัน 150 แห่ง มีสนามกอล์ฟ 74 แห่ง และนอกจากสนามกอล์ฟที่ครอบครองแล้วยังมีรายได้ที่มากกว่าหลายพันล้านต่อปี ไปต่อกันที่ขุมสมบัติที่2ค่ะขุมสมบัติจากการนั่งเป็นบอร์ดรัฐวิสาหกิจหลังรัฐประหาร ในทุกๆครั้งนะคะหลังรัฐประหารจำนวนนายพลยิ่งสวมหมวกหลายใบมากยิ่งขึ้นค่ะเข้าไปนั่งในตำแหน่งในบริษัทเอกชนและตำแหน่งผู้บริหารในบอร์ดรัฐวิสาหกิจทั้ง 56 แห่งซึ่งบอร์ดรัฐวิสาหกิจทั้งหมดมีสินทรัพย์ของรัฐวิสาหกิจรวมกันราวๆเกือบ 15 ล้านล้านบาท สร้างรายได้ต่อปีเกือบ 5 ล้านล้านบาทค่ะ นี่อาจจะถือเป็นขุมทรัพย์ทองคำค่ะที่ผู้มีอำนาจหลายคนในกองทัพพยายามที่จะเข้าไปมีส่วนเกี่ยวข้องเสมอไม่ว่าจะในยุคใด แล้วนายทหารบางรายค่ะก็ยังไปนั่งเป็นบอร์ดหลายแห่งในเวลาเดียวกันหลายคนสวมหมวกหลายใบได้รับทั้งค่าตอบแทนรายเดือนค่าเบี้ยประชุมได้รับโบนัสได้รับเงินเดือนประจำตำแหน่งนายพลได้ค่าตอบแทนรถประจำตำแหน่งงานสบายๆรับรายได้หลายทางและนี่คือกลายเป็นเส้นทางเศรษฐีของกองทัพไทยไปแล้วค่ะ ไปต่อกันที่ขุมสมบัติที่3ค่ะท่านประธาน งบประมาณในส่วนของกระทรวงกลาโหม ซึ่งเป็นงบก้อนใหญ่ที่เพิ่มขึ้นตลอดแทบทุกปีค่ะเมื่อเราย้อนไปดูก่อนการรัฐประหารนะคะในปี 48 ซึ่งเป็นก่อนรัฐประหาร 1 ปีกองทัพไทยได้รับงบอยู่ที่ 81,000 ล้านบาทเท่านั้นแต่หลังรัฐประหารปี 49 ค่ะ เป็นต้นมานะคะงบประมาณของกลาโหมเพิ่มขึ้นเรื่อยๆจากงบประมาณที่เคยได้รับ กลับเพิ่มขึ้น2เท่าในปี 52 และหลังจากนั้นเมื่อคสช.นะคะเดินหน้าภารกิจยึดกุมอำนาจทางการเมืองสำเร็จกองทัพเข้ามาครอบคลุมอำนาจรัฐได้งบประมาณเพิ่มขึ้นเป็น3เท่าในปี 63 โดยได้รับงบอยู่ที่ 233,000 ล้านบาท จึงทำให้เห็นชัดว่างบประมาณที่กองทัพได้รับสัมพันธ์กับอำนาจที่เพิ่มมากขึ้นด้วยค่ะ ตามไปดูกันที่ขุมทรัพย์ที่ 4 ค่ะซึ่งเป็นขุมทรัพย์สื่อที่อยู่ในมือกองทัพ ทั้งสถานีโทรทัศน์และสถานีวิทยุ ท่านประธานคะในปัจจุบันค่ะกองทัพถือคลื่นความถี่และประกอบกิจการในระบบวิทยุกระจายเสียงมากที่สุดเป็นอันดับหนึ่งในประเทศนี้ค่ะรวม205คลื่นรองลงมาคือสำนักงานตำรวจแห่งชาติ44คลื่นและรายได้ของธุรกิจวิทยุส่วนใหญ่มาจากการขายโฆษณาและค่าเช่าคลื่นค่ะ แต่ท่านประธานทราบหรือไม่คะไม่มีใครทราบตัวเลขรายได้จากคลื่นทั้ง205คลื่นของกองทัพเลย ดิฉันจะขอยกตัวอย่างนะคะคลื่นที่เป็นของกองทัพอย่างคลื่น93 คูฟาเรนไฮต์ และ94 EFM คลื่นวิทยุเรตติ้งอันดับหนึ่งที่ยังถูกครอบครองโดยกองทัพจนถึงวันนี้และไม่มีข้อมูลค่ะว่าสัมปทานจากการเช่าคลื่นวิทยุนี้เรียกว่าเป็นความนิยมสูงคลื่นนี้ค่ะมีจำนวนค่าเช่าอยู่ที่เท่าไหร่กองทัพยังคงเป็นผู้ให้บริการโครงข่ายทีวีดิจิทัลรายใหญ่ค่ะและเป็นรายใหญ่ที่สุดในประเทศในขณะที่สื่อดั้งเดิมทั้งหนังสือพิมพ์วิทยุโทรทัศน์ลดขนาดทางธุรกิจค่ะบางรายต้องปิดตัวลงแต่กองทัพยังมีขุมสมบัติที่เป็นแหล่งรายได้สำคัญค่ะจากโครงข่ายโทรทัศน์ในระบบดิจิทัลหรือ MAX ที่ช่องทีวีดิจิทัลจะต้องเช่าททบ 5 เพื่อใช้แพร่ภาพกระจายเสียงได้เงินค่าเช่า MAX 1,008 ล้านบาทต่อปี อันนี้ไม่รวมกับค่าโฆษณาค่าทำโฆษณาค่ารับจ้างบริการอื่นๆอีกนะคะซึ่งหลายพันล้านบาทต่อปีแต่ตัวเลขเหล่านี้ไม่ปรากฏชัดในเอกสารใดๆเลย ไปดูขุมทรัพย์ต่อไปค่ะขุมทรัพย์ธุรกิจพลังงานของกองทัพไทยค่ะ ท่านประธานคะกองทัพเป็นอีกหนึ่งกลุ่มทุนขนาดใหญ่ที่ผูกขาดธุรกิจพลังงานค่ะทั้งธุรกิจน้ำมันธุรกิจไฟฟ้าและโซลาร์ฟาร์ม นี่คือสิ่งที่ประเทศไทยมีแต่ทุกชาติในโลกไม่มีค่ะคือการที่กิจการสวัสดิการไฟฟ้าเนี่ยได้ขยายธุรกิจออกไปครอบคลุมบริการด้านไฟฟ้าเบ็ดเสร็จให้แก่ประชาชนในพื้นที่หลายแสนคน ด้วยขีดความสามารถที่ตัวเองไม่มีเลยนะคะแล้วก็ไม่กระแสไฟฟ้าเนี่ยเดี๋ยวจะมีเพื่อนสมาชิกลุกขึ้นมาอภิปรายเรื่องนี้ค่ะก็จะเห็นว่ากระแสไฟฟ้าเนี่ยในบริเวณพื้นที่สัตหีบเนี่ย3วันติด4วันดับนะคะสร้างปัญหากระแสไฟฟ้าตกบ่อยดับบ่อยเครื่องใช้ไฟฟ้าของประชาชนในพื้นที่ก็เสียหายแล้วไม่เคยมีใครรับผิดชอบค่ะตามมาด้วยราคาค่าไฟที่แพงและสูงมากกว่าปกติ ขุมทรัพย์มหาศาลจากการลงทุนในพลังงานทั้งหมดไม่ปรากฏต่อสาธารณะค่ะว่าจะจัดสรรให้นายพลคนใดและกองทัพได้ไปเท่าไหร่กรมธนารักษ์จะได้ไปในสัดส่วนใดและเป็นเงินที่เหลือเข้าคืนคลังเท่าไหร่ก็ไม่มีการชี้แจง